ก็อยากจะ ขอบคุณทีมแพทย์นะคะ แล้วก็ ทุกหน่วยเลยค่ะ อสม หรือว่า นายอำเภอปลัดหรือว่าคุณหมอ ทั้งโรงพยาบาลวัฒนานคร แล้วก็โรงพยาบาลสระแก้วนะคะ ที่ ช่วยดูแลเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ กลับมาที่บ้านก็ยัง มีการติดตามนะคะ มาดูแล ค่ะ
รักกันอีกสักนิดได้ไหม เราจะผ่านมันไปด้วยกัน โกรธก็เก็บ เจ็บก็ลืมไปสักวัน เดินไปสู่วันนั้นที่งดงาม ยิ้มให้กันอีกนิดได้ไหม รัก เรายิ่งใหญ่ และเราพารักนั้นไปให้ไกลสุดสายตา